ครับ สวัสดีครับ ผมลุงเอกครับ วันนี้ก็จะมาต่อด้วยเรื่องของพระพุทธเจ้า ที่ทรงพยากรณ์พระพุทธเจ้าของเราครับ ในสมัยอดีตนะครับ มีทั้งหมด 26 พระองค์นะตอนนี้ก็ได้ไป 6 พระองค์แล้ว วันนี้ก็จะมาเริ่มองค์ที่ 7 นะครับ การที่นำเอาประวัติของพระพุทธเจ้าในอดีต มา บอกกับ ญาติธรรมทั้งหลายให้ได้ทราบให้ได้รู้ เพราะว่า พระพุทธองค์ทรง ทิ้งคำพูด ในประโยคสุดท้ายของทุกๆพระองค์ไว้ว่า พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่กำเนิดมาแล้วมีอายุยืนนาน สมัยก่อนนั้นสมัยนั้น บางพระองค์ก็มีอายุถึง100,000 ปี บางพระองค์ก็ 90,000 ปีนะฮะ ไม่แต่ เฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่กำเนิดเกิดขึ้นช่วงนั้นยังมีเมือง ยังมี บ้านบรรดาบ้านช่องของผู้คนยังมีผู้คน และยังมีพระอริยสงฆ์เจ้ากำเนิดพร้อมๆกัน นะฮะ ล้วนแต่เป็น อนิจจัง ทุกขังอนัตตาทั้งหมดเลยคือมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นอย่างนี้อย่างนี้มาตลอดนะครับ ไม่มีอะไรที่ ยั่งยืน มั่นคง หรือเที่ยงแท้แน่นอน พระองค์ทรง ให้พวกเราตระหนักถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มาแล้วบนโลกนี้ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป นะ ขอให้ทุกคนจงใช้ชีวิตอย่าง มีความระมัดระวังอย่าประมาทในชีวิต คำว่าอย่าประมาทในชีวิตคือให้ ดำรงตรง อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในความดี เพราะความดีที่ท่านสร้างความดีนั้นจะติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเข้าพระนิพพานนะฮะ มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจะไม่สูญหายไปไหนนะครับก็เลยนำเอาประวัติของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ที่ทรงพยากรณ์พระเจ้าของเราไว้ มาให้เพื่อนๆผู้มี จิตศรัทธาในพุทธศาสนาได้รับฟังกันนะครับ เราก็เรียกมาเข้าเรื่องครับ วันนี้ก็จะมาต่อเรื่องพระอโนมทัสสีพุทธองค์ว่าด้วยประวัติของพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีพระพุทธเจ้า สมัยต่อจากพระพุทธเจ้าพระนามว่าโสภิตะ ได้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีผู้สูงสุดแห่งเทวดาและมนุษย์ มียศหาประมาณไม่ได้ ทรงมีพระเดชยากที่จะล่วงได้ พระองค์ทรงตัดกิเลสเครื่องผูกได้ทุกอย่าง ทรงทำลายภพทั้งสามแล้ว ทรงแสดงทางที่มีการไปไม่หวนกลับ แก่หมู่เทวดาและมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวดังมหาสมุทร หาผู้กระทบกระทั่งได้ยากดังภูเขา ทรงมีพระคุณหาที่สุดไม่ได้ดังอากาศ ทรงงดงาม ด้วยมหาปุริสลักษณะและพระอนุพยัญชนะ ดังต้นพญาไม้สาระที่มีดอกบานสะพรั่ง สัตว์ทั้งหลายย่อมยินดีแม้ด้วยการเห็นพระพุทธองค์ สัตว์เหล่านั้นได้สดับ พระดำรัสที่กำลังตรัสแล้วย่อมบรรลุอมตะธรรม ครั้งนั้นในการแสดงธรรมครั้งแรกของพระองค์ การบรรลุธรรมเจริญรุ่งเรือง แผ่ไปอย่างกว้างขวางเทวดาและมนุษย์ประมาณ100 โกฏได้บรรลุธรรม สมัยต่อมาในการตรัสพระธรรมเทศนาครั้งที่สองนี้ เมื่อพระพุทธเจ้ายัง ฝนคือธรรมไม่ตกอยู่เทวดาและมนุษย์ประมาณ80 โกฏได้บรรลุธรรม สมัยต่อมาเมื่อพระพุทธองค์ ยัง ทานน้ำคือทำให้หลั่งไหลทำให้หมู่สัตว์อิ่มหนำ เทวดาและมนุษย์ประมาณ78 โกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่สาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีพระองค์นั้น ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ได้มีการประชุมพระภิกษุสาวก ผู้บรรลุอภิญญา และพระธรรม ผู้เบิกบานด้วยการหลุดพ้นสามครั้ง ครั้งนั้นพระขีณาสพผู้ละความมัวเมาและความหลง ผู้มีจิตสงบผู้คงที่ประมาณ800,000 รูปมาประชุมกัน พระขีณาสพผู้ไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวนปราศจากธุลีคือกิเลส ผู้มีจิตสงบระงับผู้คงที่จำนวน700,000 รูป มาประชุมกันเป็นครั้งที่สอง พระขีณาสพผู้บรรลุอภิญญาและพระธรรม ดับกิเลสได้แล้วมีตบะ ประมาณ600,000 รูปมาประชุมกันเป็นครั้งที่สาม สมัยนั้นเราเกิดเป็นยักษ์ผู้มีฤทธิ์มากวางอำนาจเป็นใหญ่กว่ายักษ์หลายโกฏ คำว่าเราหมายถึงว่าพระองค์ของเรานะครับนี่คือท่านเล่าให้ฟังในสมัยนั้นท่านเกิดเป็นยักษ์นะฮะสมัย พระพุทธเจ้าอโนมทัสสีนะครับ ท่านเกิดเป็นยักษ์ แล้วก็ว่าต่อไปนะครับ แม้ครั้งนั้นเราก็ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระองค์นั้น ผู้ทรงแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้วได้อังคาสพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก พร้อมทั้งพระสงฆ์ให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำ ครั้งนั้นแม้พระมุนีผู้มี นัยนาบริสุทธิ์พระองค์นั้นก็ทรงพยากรณ์เราว่า ในกัปอัปมาณไม่ได้นับจากนี้ไป ยักษ์ตนนี้จะเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็พูดถึง พระพุทธองค์นะในอดีตในอนาคตนะครับอย่างดังนี้นะครับ พระตถาคตจะได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสที่น่ารื่นรมย์ พระตถาคตเริ่มตั้งความเพียรบำเพ็ญทุกริยา จะประทับนั่งที่โคนต้นอัช บาละนิโครธ ทรงรับข้าวปายาสในที่นั้นแล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชลา พระชินเจ้าพระองค์นั้นจะเสวยข้าวปายาส ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาและเสด็จไปที่โคนโพ ตามหนทางอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้แล้วจากนั้นพระองค์ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ จะทำประทักษิณโพธิมันอันยอดเยี่ยมแล้วตรัสรู้ที่โคนต้นอัสสันตพฤกษ์ พระมารดาผู้ให้กำเนิดพระชินเจ้าพระองค์นี้จะมีพระนามว่ามายา พระบิดาจะมีพระนามว่าสุทโธทนะ พระชินเจ้าพระองค์นี้จะมีพระนามว่าโคดม พระโกริตเถระและพระอุปตสีระ ผู้ไม่มีอาสวะสิ้นราคะมีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจะเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จะเป็นพระอุปถาก บำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระเขมาเถรีและพระอุบลวรรณาเถรี ผู้มีอาสวะสิ้นราคะมีจิตสงบ จิตตั้งมั่นดีจะเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้ เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นชาวโลกเรียกว่าต้นอัสสันทพฤกษ์ จิตหหบดีอุบาสกและหัตถตหบดีอุบาสก ชาวเมืองอารวีจะเป็นอัครอุปถาก นันทมารดาอุบาสิกาและอุตราอุบาสิกาจะเป็น อัครอุปถายิกา พระโคดมผู้มียศพระองค์นั้นจะมีพระชนมายุประมาณ100 ปี เทวดาและมนุษย์ได้ฟังคำพระดำรัสนี้แล้วของพระเจ้าผู้ไม่มีใครเสมอเหมือนผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้วต่างก็มีความชื่นชมกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูล สัตว์ทั้งหลายในหมื่นจักรวาลพร้อมทั้งเทวดาต่างก็เปล่งเสียงร้อง ปรบมือร่าเริงประนมมือนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจะพลาดศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้ เราทั้งหลายก็จะพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูลนี้ในอนาคตกาล มนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะข้ามแม่น้ำพลาดท่าเฉพาะหน้าแล้วก็ยึดเอาท่าถัดไปจึงข้ามแม่น้ำใหญ่ไปได้ฉันใด เราทั้งหมดก็ฉันนั้นถ้าพลาดพระชินเจ้าพระองค์นี้ ก็จะพร้อมหน้าหน่อพุทธังกูลนี้ในอนาคตกาล เราได้ฟังคำพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์นั้นแล้วทั้งยินดีทั้งตื้นตันใจได้อธิษฐานวัดเพื่อบำเพ็ญบารมี10 ประการให้ยิ่งขึ้นไป จากนี้ไปก็เป็นชื่อ ของ กรุงที่ พระพุทธเจ้า อโนทัสสีนะฮะ อโนมาทัสสีท่าน เกิดในเมืองนี้นะครับ กรุงชื่อว่าจันทวดี กษัตริย์นามว่า ยสวาเป็นพระชนก พระเทวีพระนามว่ายโสธราเป็นพระชนนี ของพระศาสดาพระนามว่าอโนบทัสสี พระองค์ทรงครองฆราวาสอยู่10,000 ปี มีปราสาทที่อุดมอยู่3 หลังคือสิริปราสาท อุปสิริปราสาทและวัฒนปราสาท มีนางสนมกำนัน 23,000 นาง ล้วนประดับประดาสวยงามพระมเหสีพระนามว่าสิริมาพระราชโอรสพระนามว่าอุปสาระ พระชินเจ้าทรงเห็นนิมิต4 ประการจึงทรง วอทองออกผนวดแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่10 เดือนจึงได้บรรลุพระโพธิญาณ พระมหาวีระมุนีพระนามว่าอโนมทัสสี ผู้อันพรหมทูลอาราธนาแล้วทรงประกาศพระธรรมจักรณพระอุทยานสุทัศนะอันประเสริฐ พระนิสภเถระและพระอโนมเถระเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าวันนะเป็นพระอุปถาก ของพระศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสี พระสุนทราเถรีและพระสุมนาเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นชาวโลกเรียกว่าต้นรุกคว้า นันทิวัฒนอุบาสกและสิริวัฒนอุบาสกเป็นอัครอุปถาก อุปาตาอุบาสิกาและปทุมาอุบาสิกาเป็นอัครอุปถายิกา พระมหามุนีทรงมีพระวรกายสูง58 ศอก พระองค์มีพระรัศมีแผ่ซ่านออกสว่างไสว ต่างดวงอาทิตย์อุทัย ขณะนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ100,000 ปีนะ100,000 ปี พระองค์ก็ทรงดำรงพระชนมายุประมาณนั้น และทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก ศาสนาของพระชินเจ้าบานสะพรั่ง งดงามด้วยพระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้คงที่ปราศจากราคะและไม่มีมลทิน พระศาสดาของพระองค์นั้นผู้มีพระยศหาประมาณไม่ได้ และคู่พระอัครสาวกผู้ไม่มีบุคคลเสมอเหมือนทุกอย่างล้วนอันตรธานหายไปหมดแล้ว ทั้งขานทั้งปวงเป็นสภาพว่างเปล่าหนอ พระชินศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสี เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่ธรรมารามพระสถูปของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ที่ธรรมารามนั้นสูง25 โยชน์ดีแต่ คือ เกิดขึ้นมา ทั้งเมืองทั้งมนุษย์ทั้งพระพุทธองค์ แล้วก็ ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นอย่างนี้ เรื่อยมาตลอดนะฮะ พระองค์ทรงให้พวกเรา ชาวพุทธนะฮะ ทรงตระหนักถึงเรื่องนี้ ชีวิต เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ได้ไม่นานก็ดับไป จงสวนสายเนี่ยหาคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมเพื่อธรรมนั้นจะนำชีวิตของท่านไปสู่ ในส่วนที่ดีทั้งในภพนี้และภพต่อไป แล้วก็หมดทีนี้ก็มาต่อมาองค์ที่8ชื่อว่าปทุม พุทธวงศ์ว่าด้วยประวัติพระ ปทุมพุทธเจ้า สมัยต่อจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอโนทัสสี ก็ได้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าอตุมะตามพระโคตร ผู้สูงสุดแห่งเทวดาและมนุษย์ ไม่มีใครเสมอเหมือนไม่มีใครไม่มีบุคคลเปรียบเทียบ แม้ศีลของพระองค์ก็ไม่มีสิ่งใดเสมอ แม้สมาธิก็ไม่มีที่สุดพระญาณอันประเสริฐนับไม่ถ้วนและ แม้วิมุตติก็ไม่มีอะไรมาเปรียบ แม้ในคราวที่พระองค์ ผู้มีเดชหาอะไรเทียบไม่ได้ทรงประกาศพระธรรมจักร การบรรลุธรรมกำจัดความมืดใหญ่ได้มี3 ครั้ง การบรรลุธรรมครั้งที่1ของพระ พุทธีระเจ้าทรงช่วยพระเทวดาและมนุษย์ประมาณ100 โกฏ ให้บรรลุในการบรรลุธรรม ครั้งที่2ทรงช่วยเทวดาและมนุษย์ประมาณ90 โกฏให้บรรลุ และในคราวเมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสสอนพระราชโอรสของพระองค์เทวดาและมนุษย์ประมาณ80 โกฏได้บรรลุธรรมครั้งที่3 พระ ปทุมพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ได้มีการประชุมสาวก3 ครั้ง ภิกษุประมาณ100,000 โกฏมาประชุมกันเป็นครั้งที่หนึ่ง เมื่อกฐินจีวรเกิดขึ้นในสมัยกรานกฐิน ภิกษุทั้งหลายช่วยกันเย็บจีวรเพื่อประโยชน์แก่พระธรรมเสนาบดี ครั้งนั้นภิกษุเหล่านั้นล้วนปราศจากมลทินได้อภิญญาหกมีฤทธิ์มาก ผู้ไม่พ่ายแพ้ประมาณ300,000 รูปมาประชุมกัน สมัยต่อมาในคราวที่พระพุทธเจ้า ผู้องอาจฝ่านรชนทรงเข้าจำพรรษาในป่าใหญ่ ครั้งนั้นภิกษุประมาณ200,000 รูปมาประชุมกัน สมัยนั้น ข้าพเจ้าเกิดเป็นราชสีห์ข้าพเจ้าในที่นี้คือหมายถึงพระพุทธองค์ของเรานะครับที่สงฆ์ทำสงฆ์เรานะฮะ เป็นเจ้าแห่งฝูงเนื้อได้เห็นพระชินเจ้า ซึ่งกำลังเจริญวิเวกธรรมอยู่ในป่า ข้าพเจ้ากราบยุคลบาทด้วยศีรษะ กระทำประทักษิณพระองค์บรรลือสีหนาท3 ครั้ง บำรุงพระชินเจ้าอยู่ตลอด7 วัน ครบ7 วันแล้วพระตถาคตได้ออกจากสมาบัติอันประเสริฐ ทรงมีหทัยดำริให้ภิกษุจำนวน1 โกฏมาประชุมกัน แม้ครั้งนั้นพระมหาวีระพระองค์นั้นก็ทรงพยากรณ์ในท่ามกลาง ภิกษุเหล่านั้นว่า ในกัปอันประมาณไม่ได้นับจากนี้ไป พระ ยาราชสีห์นี้จะเป็นพระพุทธเจ้า พระตถาคตได้ออกจากกุบิลพัสที่น่าเลื่อนลม พระตถาคตทรงเริ่มตั้งความเพียร บำเพ็ญทุกขริยาจะประทับนั่งที่โคนต้นอชปาลนิโคต ทรงรับข้าวปายาตที่นั้นแล้วเสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นจะเสวยข้าวปลายาต ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราแล้วเสด็จไปที่โคนโพ ตามหนทางอันประเสริฐที่ตกแต่งไว้แล้ว จากนั้นพระองค์ผู้มียศยิ่งใหญ่ จะทำประทักษิณโพธิมันอันยอดเยี่ยมแล้วตรัสรู้ที่โคนต้นอัตตันทพฤกษ์ พระมารดาผู้ให้กำเนิดพระชินเจ้าพระองค์นี้จะมีพระนามว่ามายา พระบิดาจะมีพระนามว่าสุทโธทนะ พระชินเจ้าพระองค์นี้จะมีพระนามว่าโคดม พระโกริตะเถระและพระอุปติจเถระ ผู้มีอาสวะสิ้นราคะมีจิตสงบ จิตตั้งมั่นดีเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าอานนท์จะเป็นพระอุปถากบำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้ พระเขมาเถรีและพระอุบลวรรณาเถรี ผู้ไม่มีอาสวะสิ้นราคะมีจิตสงบ ตั้งมั่นดีจะเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นชาวโลกเรียกว่าต้นอัสสันตพฤกษ์ จิตตหบดีอุบาสกและหัตถ กหบดีอุบาสก ชาวเมืองอารวีจะเป็นอัครอุปถาก นันทมารดาอุบาสิกาและพุชชุตราอุบาสิกาจะเป็นอัครอุปถายิกา พระโคดมผู้มียศพระองค์นั้นจะมีพระชนมายุประมาณ100 ปี เทวดาและมนุษย์ได้ฟังพระดำรัสนี้ ของพระเจ้าผู้ไม่มีใครเสมอเหมือนผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่แล้วต่างก็มีความชื่นชมกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูรสัตว์ทั้งหลายในหมื่นจักรวาลพร้อมทั้งเทวดา ต่างก็เปล่งเสียงร้อง โห่ร้องปรบมือร่าเริงพนมมือนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจะพลาดศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้แล้วเราทั้งหลายก็จะพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูรนี้ในอนาคตกาล มนุษย์ทั้งหลายเมื่อจะข้ามแม่น้ำพลาดท่าเฉพาะหน้าแล้วก็ยึดเอาท่าถัดไป จึงข้ามแม่น้ำใหญ่ไปได้ฉันใด เราทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าพลาดพระชินเจ้าพระองค์นี้ก็จะพร้อมหน้าหน่อพุทธางกูรนี้ในอนาคตกาล เราได้ฟังคำพระดำรัสของพระพุทธเจ้าแม่พระองค์นั้นแล้วก็ทำจิตให้เลื่อมใสอย่างยิ่ง ได้อธิษฐานวัดเพื่อบำเพ็ญบารมี10 ประการให้ยิ่งขึ้นไป ทีนี้ก็มาชื่อ เมืองที่พระพุทธเจ้าทรง กำเนิดนะครับ กรุงชื่อว่าจัมปกะกษัตริย์พระนามว่าอัสมะเป็นพระชนก พระเทวีพระนามว่าอัสมาเป็นพระชนนี ของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปัตุมะผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงครองฆราวาสอยู่10,000 ปีมีปราสาทที่อุดมอยู่3 หลัง คือนันทปราสาทวสุปราสาทและยสุปราสาท มีนางสนมกำนัล 33,000 นางล้วนประดับประดาสวยงามพระมเหสีพระนามว่าอุตราพระราชโอรสพระนามว่ารัมมะ พระชินเจ้าทรงเห็นนิมิต4 ประการจึงทรงพระราชพาหนะคือรถออกผนวชแล้วทรงบำเพ็ญเพียรอยู่8 เดือน 8 เดือนเต็มจึงได้บรรลุพระโพธิญาณ พระมหาวีระพระนามว่าปทุมะทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ผู้อันพรหมทูลรัตนาแล้วทรงประกาศพระธรรมจักรพระอุทยานธนัญชะอันประเสริฐ พระสาระเถระและพระอุปสาระเถระเป็นพระอัครสาวก พระเถระนามว่าวันนะเป็นพระอุปถากของพระเจ้า ปทุมะพุทธเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ พระราธาเถรีและพระสุราธาเถรีเป็นพระอัครสาวิกา ต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าองค์นั้นชาวโลกเรียกว่าต้นอ้อยช้างใหญ่ สาพิยะอุบาสกและอัสมะ อุบาสกเป็นอัครอุปถาก รุจิอุบาสิกาและนันทารา มาอุบาสิกาเป็นอัครอุปถายิกา พระมหามุนีทรงมีพระวรกายสูง58 ศอก พระองค์มีรัศมีหาอะไรเสมอเหมือนไม่ได้ ซึ่งแผ่ซ่านออกทั่วทิศ แสงดวงจันทร์แสงอาทิตย์แสงรัตนะแสงไฟและแสงแก้วมณี แม้ทุกอย่างนั้นครั้นมาถึงรัศมีอันสูงสุดของพระเจ้าแล้ว แสงนั้นย่อมอันตรธานหายไป ขณะนั้นมนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ100,000 ปี พระองค์ก็ทรงดำรงพระชนมายุประมาณเท่านั้น ทรงช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก พระองค์พร้อมกับสาวกนั้นทรงช่วยเหล่าสัตว์ผู้มีญาณแก่กล้าให้ได้ตรัสรู้ได้โดยไม่เหลือ ทรงพร่ำสอนชนที่เหลืออื่นๆแล้วเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ทรงละทิ้งสังขารทั้งปวงเหมือนงูลอกคราบเก่าดังรุกชาติสลัดใน สลัดใบเก่าแล้วเสด็จเข้า ดับขันธปรินิพพานเหมือนเปลวเพลิงดับไป พระปทุมชินศาสดาผู้ประเสริฐเสด็จดับขันธปรินิพพานที่ธรรมาราม พระบรมสารีริกธาตุของพระองค์แผ่ไปอย่างกว้างขวางในนานาอารยประเทศชะนี้แล ครับ ก็จบ วันนี้อีกสอง ประวัติของพระเจ้าสองพระองค์นะครับอีกหนึ่งตอนนะวันนี้ก็จบตอนที่สี่เพราะ วันนี้ก็เป็นวันที่2 กุมภาพันธ์ 2565นะฮะบันทึกไว้ เพื่อให้ลูกหลานคนที่อยู่ข้างหลัง นะได้ฟัง ว่าประวัติของพระเจ้าในอดีตมีมาเป็นมาอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะฮะขอ บุญบารมี ที่พระพุทธองค์ทรงสร้าง และที่ข้าพเจ้าได้สร้างไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงวันนี้ ขอบุญบารมีนั้นๆจงส่งผล ให้ผู้ที่มารับฟังเทปนี้ จงมีความสุขทั้งครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขให้พ้นภัยจากโรคภัยต่างๆโดยเฉพาะโควิด -19 นะฮะให้ปลอดภัยจากภัยนานาประการทั้งปวงให้มีชีวิตสดชื่นแจ่มใสร่าเริงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะฮะสามารถที่จะ ได้รู้เห็นและประกอบกิจการงานต่างๆลุล่วงได้โดยสวัสดิภาพแจ่มใสตลอดไป และให้ มีทรัพย์สินตลงคาร มากมาย ตามที่ท่านต้องการปรารถนาทุกประการคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นให้ทุกประการที่ท่านคิด ขอบุญกุศลนี้จะผลให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสวัสดีนะฮะ จากนี้ไปก็ขอให้ท่าน สุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากโรคภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุสาธุสาธุ ครับ